สวัสดีครับเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนกลับมาพบผมอีกแล้ว mgbig คนเดิม และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Yokai Saga นั่นเอง โอเคเนาะ ก็เนื่องมาจากไอคลิปก่อนๆของเราที่เราพาไปโรยเกลือใช่ไหม ในการเปิดแพ็คแต่ละทีมมันก็ต้องใช้ผลึกดาวในการเปิดแพ็ค แล้วก็ในการขยายช่องขยายไอเทมต่างๆ ก็ใช้ผลึกดาวในการขยายเหมือนกัน แล้วก็มีผู้เล่นหลายๆ คนที่คอมเมนต์มาบอกว่ามาถามเข้ามาถามว่าเฮ้ยพี่ไอผลึกดาวเนี่ยมันฟาร์มยังไงอะมันฟาร์มเหมือน Seven Knights หรือเปล่า ก็ผมก็จะบอกเลยว่าตรงนี้ว่ามันฟาร์มคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์ในการฟาร์มเราต้องทำให้ monster นั้นเลเวลสามสิบเราก็ได้ผลึกดาวมาสองก้อนนั่นเองโอเคเนาะ แต่มันจะมีเทคนิคลับในการทำอ่า monster พวกนี้ให้เวลเลเวลสามสิบเพื่อที่จะวน loop เอาผลึกดาวอยู่ พร้อมยังพร้อมแล้วเราก็มาดูวิธีการฟาร์มกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ที่แผนที่เนาะเพื่อที่เราจะทำการฟาร์มผลึกดาวนั่นเอง ในการทำอ่าผลึกดาวหนึ่งชุด จะให้ผลึกดาวจำนวนสองดวง โดยอ่าสองดวงนี้ต้องใช้ monster หนึ่งดาวหรือว่าสามสิบแล้วก็ monster สองดาวหรือว่าอะไรก็ได้กับเงินอีก หนึ่งพันสองร้อย ทอง ในการทำผลึกดาวสองดวง โอเคไหมนี่เป็นถือว่าเป็นหนึ่งชุดโอเคเนาะฉะนั้นเราก็ฟาร์มมอนก่อนฟาร์มมอนก็ให้ไป map ที่เราไหวเนาะผมไหวระดับปกติจะฟาร์มระดับง่ายก็ได้นะจะฟาร์มระดับปกติฟาร์มระดับยากอะไรก็ได้ แล้วแต่ตามที่คุณไหวเลย ผมก็ไหวที่ระดับปกติเนาะ ไปปกติผมไหวที่ตรงไหนนะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้สี่ขีดหกผมจะเป็นง่ายเนาะสี่ขีดเจ็ดผมจะเป็นพอดีผมเลือกระดับง่ายดีกว่าโอเค จะได้แบบฟาร์มยาวๆแล้วก็ในการฟาร์มนั้นผมก็แนะนำเอาพวกนักล่าหรือ yokai ที่เลเวลยังไม่เต็มสามสิบมาลงทีมด้วยเพื่อที่เราจะทำการฟาร์มอาพวก yokai กับนักล่าด้วยไปในตัวโอเคเนาะจะได้เป็น two in one เลย แล้วก็เข้าไปจนผจญภัยต่อเนื่องเลยถ้าคุณมั่นใจแล้วว่าทีมทีมนี้คุณจะทำการฟาร์มนั่นเอง โอเคเนาะ ปุ๊บก็กดผจญภัยกดฟาร์มไปเลย โอเคแล้วก็จังหวะที่มันกำลังทำการฟาร์มมอนอยู่นั้นเราอยากทำอะไรก็ไปทำอยากไปวิ่งจ็อกกิ้งอาบน้ำหมาตัดขนแมวเอาไปกินข้าวหรือจะไปดูคนอื่นกินก็ได้เมื่อถ้าเราทำภารกิจอะไรพวกนี้เสร็จก็มันน่าจะฟาร์มเสร็จพอดีอะเนาะ และเมื่อเราทำการฟาร์มเป็นที่พอใจแล้วก็ให้เรากลับไปที่หมู่บ้านเพื่อที่เราจะเริ่มวน loop การทำผลึกดาวนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวตัดฉากไปที่หมู่บ้านเลย โอเคตอนนี้เราก็อยู่ที่หมู่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่เราทำการฟาร์ม monster เสร็จเราก็จะมาทำผลึกดาวกันวิธีการทำก็เข้าไป อัปเกรดตัวละครให้มีเลเวล อา สามสิบเราก็จะได้ผลึกดาวมาสองก้อนนั่นเอง โดยจะอัปเกรดอ่า monster ที่เป็น yokai หรือ monster ที่เป็นนักล่าก็ได้เนาะได้ทั้งหมดแต่เมื่อกี้เราฟาร์มมารู้สึกจะเราจะไม่ได้นักล่าเลยเราได้แต่ yokai แต่งั้นเราก็จะมาทำการอัปเกรด yokai กัน โดยอันดับแรกเลยให้เราเตรียม monster หนึ่งดาวให้มีเลเวลสามสิบก่อนก็เราเอาปีศาจก้อนอิฐแล้วกันทำให้มีเลเวลสามสิบ ทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี ก็ หินโม่ได้เท่าไหร่สิบเจ็ดใช่ไหมเอาไปสองตัวโอเค เมื่อกี้ผมใช้อ่า monster สามดาวจำนวนสองตัวเนาะในการทำปีศาจปีศาจก้อนอิฐให้มีเลเวลสามสิบตอนนี้ เราก็จะได้ดาวมาสองก้อนแล้วอ่าง่ายไหมแต่เฮ้ยแม่งแล้วพี่แล้วผมจะเอาสามดาวจากไหนมาเยอะแยะไม่ต้องสามดาวไม่ต้องทำเลเวลหนึ่งให้มีเลเวลสามสิบแค่ครั้งเดียวแค่นั้นเองนอกนั้นเราจะมาทำอย่างนี้ปุ๊บ และตอนนี้เราก็มี monster หนึ่งดาวเลเวลสามสิบแล้วในตอนนี้เราก็จะมาทำ loop ผลึกดาวกันโดยการเข้าไปที่จัดการทีม โอเคจัดการทีมเมื่อกี้ผมตีบวกตัวอะไรไว้นะอ่าปีศาจก้อนอิฐใช่ไหมนี่ปีศาจก้อนอิฐเอ้า คนงานโนมก็มีเลเวลสามสิบด้วยเหรอไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าเป็นการตีบวกให้ดูแล้วกันเมื่อกี้ ก็ปีศาจก้อนอิฐจะให้มาสองดาวถูกต้องไหมอ่ะเข้าไปดูก่อนได้สองดาวจริงไหม ของขวัญนี่ได้มาสองดาวจากปีศาจก้อนอิฐเนาะ แล้ววน loop วิธีการวน loop ไม่ยากเลยก็ให้เราไปเลือกอ่าปีศาจหนึ่งดาวหนึ่งตัวอะไรก็ได้ หนึ่งดาวหนึ่งตัวอ่าปีศาจหินโม่แล้วกัน โอเคปีศาจหินโม่แล้วก็กด up level โดยการใช้ monster หนึ่งดาวหรือว่าสามสิบที่เราตีบวกไปเมื่อกี้ ปีศาจก้อนอิฐปุ๊บอ่ามันก็จะขึ้นมาที่เลเวลยี่สิบเจ็ดถ้าเราตีบวกนะ แล้วเราก็ใช้ monster level สองดาวอะไรก็ได้ monster level อะไรก็ได้สองดาวตับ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  golem น้อยแล้วกัน มันก็จะมีเลเวลสามสิบทันทีแล้วก็ใช้ หนึ่งพันสองร้อย ทองอ่ะตีบวกเข้าไป ปึ้งเลเวลสามสิบทันทีแล้ว จึ๊บอ่ะเราจะได้เลเวลสามสิบตัวใหม่มาถูกต้องไหม อ่ะไปดูหน้าไปดูหน้า เราก็จะได้ monster ที่มาแทนอ่าปีศาจก้อนอิฐของเราเป็นปีศาจหินโม่แทนโอเคเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นไปเช็คก่อนว่ามันได้สองดาวอีกอีกสองดาวจริงไหม นี่มันก็ได้เพิ่มมาอีกสองดาวแล้วโอเคเนาะ ทีนี้ เมื่อเรามี monster เยอะพอแล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆเลย loop ที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้เนาะก็เอาอ่า golem น้อยอ่ะขึ้นต้นด้วย golem น้อยแล้วก็อัปเกรดอัปเกรดแล้วก็เอา หนึ่งดาวหรือว่าสามสิบเมื่อกี้เราเป็นปีศาจหินโม่ปุ๊บแล้วก็ monster สองดาวอะไรก็ได้โง่ๆหนึ่งตัวกด หนึ่งพันสองร้อย ปุ๊บ กับหน้าเก่าแล้วก็วน loop ไปเรื่อยๆก็โผล่มาอีกสองดาว เห็นไหมมันก็จะโผล่มาอีกสองดาวทำอย่างเงี้ยเรื่อยๆทำได้ทั้งวันโอ้แม่งดาวมาดาวมาเนี่ยสายเปย์กำลังจะมา เอาไปเปย์โรยเกลืออีกรอบโอเคก็ก็เอาเหลือตัวไหนโอ้ยหนึ่งดาวเหลืออีกหนึ่งตัวเองนอกนั้นเป็นสองดาวหมดแล้วหนึ่งดาวเหลือหนึ่งตัวไม่เป็นไรอ้าวคนงานนม คนงานนมเอาอัปเกรดเลเวล อัปเกรดเลเวลแล้วก็เอาหนึ่งดาวเลเวลสามสิบโอเคแล้วก็กดอัปเกรดเอ้ยเดี๋ยวลืมสองดาวโอ้ผมลืมใส่สองดาวไปด้วยไม่เป็นไรตังค์มาเท่าเดิมเมื่อกี้เสียไปเท่าไหร่นะ เมื่อกี้อ่ารู้สึกจะเสียไป เท่าไหร่วะเมื่อกี้ปุ๊บหนึ่งดาวเมื่อกี้เสียไปสามร้อยใช่ไหมเมื่อกี้เสียไปสามร้อยแล้วก็เสียอีกเก้าร้อยโอเคถ้าใครแบบว่าเอ้ยแม่งหลงไปอัพตัวเดียวก็กดอัพเพิ่มไปเลยเพราะ ค่าคอร์สใช้เท่ากันโอเคเนาะมันบวกกันมันก็พันสองเหมือนกันกดไป ปิ้ง เห็นไหมล่ะง่ายแค่นี้เอง โอเคสำหรับคนที่คอมเมนต์เข้ามาถามว่าพี่ฟาร์มดาวยังไง ตอนนี้ผมก็ตอบให้เลยเนาะโอเคเนาะ ก็จบคลิปดีๆไปอีกคลิปแล้วสำหรับคลิปการฟาร์มดาวนั่นเองสำหรับใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรเป็นคลิปต่อไปนั้นก็สามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปเลยถ้าผมมีเวลาว่างผมทำให้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์และสำหรับใครที่ยังไม่กด subscribe ก็กดกันด้วยล่ะจะได้มีคลิปอะไรพวกนี้ให้ดูกันต่อไป และสำหรับวันนี้ก็ได้เวลาแล้วแหละ จนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าถ้ามีบ๊ายบายอ้าวฟาร์มดาวไปโรยเกลือต่อกู